สวัสดีครับสาระแนGUN อี พี นี้ครับผมอยู่ที่สนามยิงปืนไซน้อยครับกับน้องคนสวยครับน้องครับชื่ออะไรครับ
ชื่อบีบุ๋มบาบา
บีบุ๋มบาบานี่เร็วๆนี้น้องเขาจะมีช่องเป็นของตัวเองแล้วนะครับก็คือ อี พี นะผมอ่ะได้ไปชวนน้องเข้ามาจากใน TikTok ผมเห็นน้องเขาแบบไปยิงปืนแบบสาดแบบตั้ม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 ผมเห็นว่าน้องเขามีความสามารถเลยอยากให้ เอฟ ซี เห็นความสามารถของน้องเขาครับแต่จะให้น้องเขามายิงปืนสั้นนั้นมันเป็นทางของเขาเราไม่ทำแน่ๆปืนสั้นใครๆก็ยิงได้
Okay.
ได้ยินไหม <laughs> ปืนสั้นใครๆก็ยิงได้วันนี้ผมจะเอานี่น้ำยาล้างปืน XEON ไปให้ทีมชาติใช้แต่จะใช้ง่ายๆไม่ได้ครับผมจะทำคอนเทนต์ถ้าสมมติว่านักกีฬายิงปืนทีมชาติเขาแพ้น้องผมเขาจะไม่ได้น้ำยาครับถ้าเขาชนะเขาถึงจะได้แต่ผมบอกเลยยากหน่อยน้องผมแม่งโคตรแม่นวันนี้วันนี้พกความมั่นใจมาไหม
ก็นิดนึง
นิดนึงปืนที่จะให้ยิงครับวันนี้ราคาสี่แสนกว่าบาทเป็นของนักกีฬายิงปืนทีมชาติจุดสองสองเคยยิงจุดสองสองไหมยาวๆลูกเล็กๆยาวๆ
ไม่เคย
อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวไปดูตามมาตามมาเดินมาเดินมาเดินมา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทีมชาติทั้งหลายสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พี่มีน้ำยามาให้เหมือนเดิมแต่ครั้งนี้จะหมดแล้วเหรอ
ใกล้แล้วว่าจะไปซื้อลูคัสใช้แล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยเจ็บปวด
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ดิเดี๋ยว
ซีออน
XEON
อ่า
กูเพิ่งพูดชื่อกูจะโดนฟ้องไปเนี่ย
ดูความเงา
เงาวิ่งเลยว่ะ
เงาวิ้ง
พี่เอ้ยแนะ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 นำตัวก่อนอันนี้น้องกรณ์
สวัสดีค่ะ
อ๋ออันนี้พี่บุ๋มบิ๋มอันนี้
พี่ไง
เออโอเค เฮ้ยไอ้สอง ชื่ออะไรชื่ออะไร พี่คิวอันนี้พี่บุ๋มบิ๋มนะ พี่จะพาพี่บุ๋มบิ๋มมาทำ challenge กับเราสองคนนี่อดีตนะ
อดีตอะไรพี่
หนังกระติก <laughs> คือหนังกระติกคือเมื่อก่อนนี้เก่งมากหนังกระติกช่างภาพครับไม้ใกล้ไม้ใกล้นี่นี่นี่น้องน้องบุ๋มครับ
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าจุดสองสอง ที่นักกีฬาทีมชาติใช้ซ้อมกันอยู่ อ่าปืนตัวนี้ชื่อ Five Red Brown เบลอแบบ
พูดไงนะ
Five Red Bar ไฟเวทบาร์ลำกล้องเท่าไหร่ครับ
แล้วก็เท่าไหร่
ยี่สิบหกนิ้ว
ยี่สิบหก นิ้วแบงยาขนาดกระสุน
จุดสองสอง แอลอาร์
แอลอาร์ เคยยิงไหม
ไม่เคย
ไม่เคยอยากยิงไหม
อยากยิงสิคะ
เอางี้วันเนี้ยถ้าเราชนะเขาเราจะไม่ให้น้ำมันเขาแต่ถ้าเขาชนะเราเราจะให้น้ำมันเขาใช้ความสามารถมาแลกเอาเปล่า
เอา
เอานะ อี พี นี้ครับผมจะให้นักกีฬาทีมชาติแข่งกับคนที่ไม่เคยยิงปืนมาก่อนครับระยะห้าสิบเมตรทำได้เอาน้ำยาไปเลยถ้าทำไม่ได้ก็มุดใต้โต๊ะไปเถอะเดี๋ยวไปดูกันเลย
ถ้าผมทำไม่ได้เรียกผมว่าคนไม่มีน้ำยา
เพราะคนไม่จำเป็น ก็ต้องเดินจากไป
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 ผมให้เทรนน้องเขาแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวมาดูกัน
แล้วไกลอะคะเป็น
ไกล ไม่ถึงปอนด์พี่
ไม่ถึงปอนด์
ใช่
ก็คือแบบแตะนิดเดียวก็คือรู้เรื่อง
ใช่ครับ เหมือนเราแตะหน้าจอโทรศัพท์
Meanwhile, in our universe.
หลังจากที่เทรนกันไปพอหอมปากหอมคอครับผมบอกว่าน้องผมครับเลือกเลยอยากโดนอะไรก่อนสามคนนี้เลือกมาเลยดูภาพเข้ามาใกล้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นความจ้า ทั้งเจอจ้าซะเหลือเกินดู อ้าวคนคนไหนอ่า
คนนี้ดีกว่า
อ่า ยาวๆลองช็อตเลยครับอ่าน้องกรณ์กันเลยครับน้องกรณ์ครับมาครับ มาครับน้องกรณ์ครับ
ถ้าผมแพ้ผมแพ้ผมจะกลายเป็นคนไม่มีน้ำยา
อ่า <laughs> แพ้นี่ครับได้น้ำยา XEON แน่นอนครับนี่ยืนยืนกดดันได้เลยยืนกดดันโอ้โห
ภาคสองฮะ
ใช่พลาดต่อ
พี่ก็กดดันเกิน
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้มาแล้วแต่กลยุทธ์
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
<laughs> มาแล้วแต่กลยุทธ์แล้วแต่กลยุทธ์ โอ้เด้อ
โอ้ กี่นัดเนี่ย
<laughs> นัดเดียวนัดเดียว นัดเดียวครับกรรมการครับเดี๋ยวดูเลยนะครับว่าเข้าตรงไหนนะครับเพราะมีอยู่แค่นัดเดียว
Okay.
เรียบร้อย
อุ้ย
ฮะ อะไรวะ สิบเลยเหรอ
ดีๆจะเป็นคนมีน้ำยาขึ้นมาแล้ว
เอ้ย
เก้า
สงสัยมันจะได้ <laughs> มันจะได้แน่เลยวะ
ประมาณเก้าเก้า
ว่าผมยิงออกแล้ว
ได้
ผมละ
อ่ะ
เจ็ดเจ็ด
คนต่อไปคนต่อไปคนต่อไป
คนต่อไป
คนต่อไปครับ
นู่นคนนู้น
อ่าพี่คิวพี่คิวมาพี่คิวมา
หลุดคนแรกเลยอะ
พี่คิวมา ดูครับดูดูพี่คิวครับดูพี่คิวครับ
กดดันได้ใช่ไหม
ได้เลยกดดันได้เลยกดดันได้เลย
จะแฮงๆหน่อย
โคตรเร็วเลย
เอาเรื่องไอ้ตัวนี้แฮงมาด้วยครับ เอฟ ซี น้องผมบอกว่านอนตีสี่ตื่นเช้าเท่าไหร่ครับกรรมการครับ
ประมาณเจ็ด
เจ็ดอ่า อ่า
เจ็ดแปดบน
คนสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายครับไม่ไม่ต้องเลือกแล้วมามา
ไม่ต้องเลือก
ถ้าทางจะเสียน้ำยา
ไม่ได้เรียกผมว่าคนไม่มีน้ำยา
<laughs>
ไม่มีน้ำยาแน่เลย
อันนี้เอา อันนี้คือหาทางที่จะแบบ ทำยังไงก็ได้ครับให้ให้ไปเสียน้ำยาครับ สงสัยเขาเป็นคนมีน้ำยาจริงๆดูดูทรงแล้วเราจะชนะใครได้บ้าง
พี่พี่ต้องกดดันหน่อยพี่อย่าเพิ่งมาดิ
เฮ้ยไปนี่กดดันกดดันได้กดดันได้กดดันได้
พี่พี่แป๊บนึงแป๊บนึง
อะไร
มันกดดันวันนี้ต้องกดดัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงอยากจะบุกแดงดิ หูเหอแดงหมดแล้ว
หูเหอแดง ดูจมูกบานเลยเนี่ย
หูจมูกบาน
ไอ้เหลือมาลาดเข้าเอ็กมาโคตรหายนะ โอ้โหเสียงเงียบมากอ่ะคือแบบลุ้นมากอ่ะเอาตรง
กดดัน
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ไปไกลแล้วจะไปติดกระหก
ไป ไปอา
โอ้โห ขวาใช่ไหม
อา นี่ครับเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูผู้ท้าชิงครับ
ขวา
Okay.
เฮ้ย เอาเรื่อง
ใกล้ๆไอพีใกล้ๆไอพี
ลากเป้ามาดูเลยง่ายๆ
จริงของจริง จริง
ของจริงอะ
ตกปะเนี่ย
ครั้งแรกฮะ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวเทียบปืนก่อนเทียบปืนก่อน เอาเรื่องว่ะ เมื่อกี้จำจำได้ป่ะแต่ละคนกระสุนอยู่ตรงไหน
ได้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 
ได้เหรอ
Okay.
ได้
สงสัยเราจะเสียกระสุนกันไอเสียน้ำยา
เสียน้ำยา
เฮ้ยแต่ XEON สนับสนุนสามคนนี้อยู่แล้วนะ
ใช่สามคนหนึ่งกระป๋อง
เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยก็บอกแล้วใช้อะไรแล้วเอามาบอกไอ้เอามาเบิกโอ้ คนแรกมันยิงนิ่งสุดเลยว่ะ โอ้โห นี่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 มาดูกลุ่มได้ครับช่างภาพครับอ่านัดนี้ของใครนัดนี้นัดนัดนี้นัดใคร
อันนี้ของผม
นัดนี้ของใคร
อ่าไอไอไอพี
คิว
ไอพี
เฮียเหรอ
ใช่
เอออ่าใช่
เฮ้ยสามคนยิงเจ็ดหมดเลยนะ
นี่นี่ไม่อันนี้ อันนี้ของพี่เขา
เอาจริงเหรอ
Okay.
อันนี้ของ
พี่นะ
ไอพี
เอาตรงนะถ้าทีมชาติยิงเจ็ดขนาดนี้ต้อง ต้องคือ ทำไมเรายิงเจ็ดกันหมดเลยอ่ะ ฮะ เข้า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 หน่อยปิดปิดปิด อี พี หน่อยคือแบบงงมากเลยอ่ะ สามคนเขานะครับอันนี้บอกนะครับน้องสองคนนี้คือทีมชาตินะฮะแล้วก็อันนี้คือว่าที่ทีมชาติไอ้ว่าที่เนี่ยผมไม่แปลกคือวันนี้มันนิ่งวันนี้นิ่งเกือบ X เกือบ X แต่ไอ้สองคนนี้คือแบบงงมากคือ เอาสาวๆไปกดดันข้างหลังหน่อย
เออ
รู้สึกยังไงว่าเรายิงแบบขิงทีมชาติได้รู้สึกไง
ก็
นี่ช่างภาพไปใกล้อยากให้เห็นออร่ามากนางแบบ กูบอกเลยเฉิดฉาย ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะก็แบบอาจจะมีฝีมือนิดนึงมั้ง
ปืนหนักไหม
หนักนะคะ
ยาวไหม
ยาว
ใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่
ปืนหนักปืนยาวปืนใหญ่ คือเอาเรื่อง
เอาเรื่อง เอาเรื่อง
ถ้าให้ยิงทั้งวันนี้ยิงได้ไหม
ยิงได้ค่ะ
เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าอยากยิงปืนจุดสองสองเมื่อไหร่อ่ะนี่เลยมาสนามยิงปืนไซน้อย น้องๆเขาเทรนได้หรือว่าเชิญชวนเพื่อนๆชวนใครที่อยากยิงปืนมาที่นี่ได้เลย
โอเค
ต้องเป็นเพื่อนผู้หญิงเท่านั้น
ใช่ <laughs>
โอเคได้
อ่าอ่าอ่า
ผู้ชายสอนยาก
ผู้ชายสอนยากไม่อยากสอน
ผู้ชายไม่เอานะ
ไม่เอาเลย
ไม่เอาไม่เอา
อ่าเน้นเน้นเพื่อนผู้หญิง
เน้นผู้หญิง
มีไหมมีเพื่อนผู้หญิงอยากยิงปืนไหม
เยอะเลยค่ะ
อ่าคนที่เราแพ้เราต้องมอบน้ำยาให้เขาแหละ
โอเคได้เลย
อ่ามอบมอบแล้ว
เราต้อง
โอเค
อาจารย์
อันนี้ให้จริงครับ ให้จริงครับ ขอบคุณน้ำยา XEON เลยครับที่สนับสนุนนักกีฬายิงปืนทีมชาติครับนี่นะครับเดี๋ยวรีวิว สีเหลืองเอาไว้ล้างสีแดงเอาไว้เคลือบครับ วันนี้ต้องขอบคุณน้องบุ๋มบิ๋มด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณสามท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อี พี นี้ขอบคุณน้ำยาล้างปืน XEON เลยครับ